สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาปลูกต้นกระเพรานะคะกระเพราอันนี้เป็นกระเพราที่เราเก็บใบเข้าไปกินแล้วเหลือแต่ก้าน แล้วเราก็เอามาเสียบเสียบจิ้มจิ้มเอาไว้ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มลำไรนะคะ ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ แล้วเขาไม่เหี่ยวเลย แสดงว่าเขาเริ่มมีรากติดแล้วนะคะ ทีนี้เราเสียบไว้หลายต้น เราก็จะเอามาแยกค่ะ อันนี้เป็นกะเพราที่หอมมากๆ อันนี้ก็เป็นดินเก่าที่เราปลูกมะเขือเทศบ้าง ปลูกต้นหอมบ้าง หมุนเวียนปลูกไปหลายรอบแล้วนะคะ แต่ก็ยังใช้ได้ค่ะ เติมปุ๋ยไปนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ลงปลูกได้เลยค่ะ อันนี้เราผสมปุ๋ยไว้แล้ว เป็นดินเก่านะคะ เราก็ไม่ต้องซื้อดินใหม่ วิธีเอาออกมา เราก็จะใช้มีดค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะ ควักขึ้นมาแบบนี้ นี่ค่ะ มีรากแล้วเห็นไหมคะ ต้นเล็กๆเองนะคะ อันนี้เกิดจากการปักชำนะคะ เราก็จะปลูกกระถางละหนึ่งต้นค่ะ ไปอย่างนี้เลย บางครั้ง ต้นกะเพรานะคะ มีบางคนบอกว่าใช้เมล็ดปลูกดีกว่าไหม เร็วกว่าไหม ใช้เมล็ดปลูกก็เร็วกว่าค่ะ แต่บางครั้งเขาโตมาแล้วใบเขาไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นกับพันธุ์หรือเป็นกับอะไรนะคะ เขามีหลายพันธุ์หรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจค่ะ เรารู้แต่ว่าอันไหนที่เรากินแล้วเรารู้สึกว่ามันหอม แล้วก็กินแล้วรู้สึกอุ่นร้อนคอกลิ่นหอมมากเวลาผัดนะคะ เราก็เอามาปักชำแบบนี้ นี่ค่ะ มีรากทุกต้นนะคะ รากของกะเพราค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเขาก็จะติดค่อนข้างง่ายหน่อยค่ะ เพราะว่าแดดเขาไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนช่วงหน้าร้อนนะคะ ช่วงหน้าร้อนจะ อากาศมันก็จะร้อนหน่อย พออากาศร้อนก็อาจจะ ติดยากนิดนึงค่ะ ต้องคอยให้น้ำแล้วก็วางไว้ที่ลำไรให้เขาชื้นๆนะคะ รากเขาก็จะเดินได้ดี แล้วก็เป็นกับดินด้วยนะคะ ดินให้เขาร่วนซุยหน่อย แล้วก็เก็บความชื้นได้ดีหน่อย นี่ได้หลายต้นเลยนะคะเนี่ย ถ้าทำแบบนี้คือไม่กลายพันธุ์แน่นอนค่ะ แต่ถ้าใช้เมล็ดนี่คือไม่แน่ใจค่ะ ว่า เขาจะ หอมไหม แต่อันนี้คือหอมแน่นอน เพราะว่าเป็นกิ่งชำนะคะ อันนี้เป็นหน้าดินทั่วไปผสมกับปุ๋ยคอกค่ะ เขาก็จะดูเหนียวๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้ผสมแกลบนะคะ อันนี้ไม่ได้ผสมแกลบอันนี้มีแกลบนะ ใช้ได้ค่ะ อันนี้ต้นเดียวกันนะคะ ให้ดูรากเขาเลยแล้วกันค่ะว่าเขาแทงรากมา นี่ค่ะ เขาจะแทงรากออกมาแบบนี้ค่ะ นี่คือต้นชำค่ะ ปลูกลงไปเลยค่ะ ถ้าปลูกในช่วงเย็นนะคะ เขาจะ ติดง่ายค่ะ ไม่ต้องกลัวเขาเหี่ยว แต่ถ้าปลูกช่วงกลางวันนี้ก็จะ เหี่ยวนิดนึงค่ะ พอดีเลยโอ้อันต้นใหญ่ค่ะ พอดีพอดี เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการรดน้ำให้เขาชุ่มๆนะคะ แค่นี้เราก็มีกะเพราหอมๆกินแล้วจ้า